โอ้โห ปล่อยออกมาวิ่งเล่นแต่ละครั้งกลับเข้าบ้านพร้อมความมอมแมมเสมอ ดูสภาพ ไถกันเก่งเหลือเกิน พี่น้องคู่นี้ จะอาบน้ำทุกวันมันก็ไม่ได้ไหม ก็ต้องใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะ เช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดเท้ากันทุกวัน ไม่งั้นพวกเชื้อโรคขี้ฝุ่นก็ยังอยู่บนตัวมันนี่หมี่ ถ้าไม่เช็ดออกเดี๋ยวก็จะมีเรื่องกลิ่นตัวตามมา ครั้งนี้กิฟก็ใช้ทิชชู่เปียกของแบรนด์ I Love Ju นี่แหละค่ะ กลิ่นมันจะหอมอ่อนๆ เหมือนแป้งเด็กละมุนตุ้นมาก เราสามารถเช็ดได้ทั้งใบหน้าลำตัวแล้วก็บริเวณอุ้งเท้า ตัวนี้มันมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ ตัวเนื้อผ้าค่อนข้างนิ่ม ไม่ได้ฉ่ำน้ำมาก ใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วตัวนี้ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีสารแต่งสี หนึ่งห่อมี แปดสิบ แผ่น คุ้มอยู่นะแม่ นอกจากน้องหมา พวกน้องแมวน้องกระต่ายก็ใช้ได้นะ นอกเรื่องนิดนึง ตอนของมาส่งเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย มันน่ารักมาก แล้วตอนนี้ก็เอาไปติดอยู่ตรงที่กดน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋าผ้าใบเล็กๆแถมมาให้ด้วย เลิศขนาดนี้ต้องจัดแล้วแม่